มีคนถามว่าพี่จองคะพี่จองรู้จัก TikTok ไหมคะ
틱톡
เออ
어플리케이션
ใช่
어 รู้ TikTok
แล้วพี่จองเล่นไหม
ไม่ค่อยเล่น
มีแต่ Hateberry TikTok Official ใช่ไหม
Official
Official ไม่มีส่วนตัวไม่เล่นใช่ไหมไม่ได้เล่น
อัปโหลดแค่อัปโหลด
อืม เหนื่อยไหมมาไกลมากหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
กินข้าวหรือยังครับ
อืม
ทานอร่อยอร่อยนะครับ
ทุกคนกินข้าวเที่ยงเนาะ ทุกคน
เที่ยง
ร้านใช่
<laughs>
อันนี้อะไร
ดอกไม้เหรอ
ของขวัญครับ
ไม่ไม่
gift gift
ของขวัญ
อืม
ใจ
ไม่มีมีหัวใจ
หัวใจ
หัวใจแล้วก็มี crown นะครับมงกุฎ
อืม
อร่อยไหม
อืม
สวัสดี สองพันสี่ร้อย คน
โอ้จริงเหรอ
แป๊บเดียว
ไลฟ์
double
โอ้ทำไม double
ที่ไม่เคย
โอ้ขอบคุณที่มาจูดี้ครับ
อ๋ออะไรอะไร
เฮ้ยมดกัดเหรอ
เออขอทิชชู่ให้พี่ชอบ
สวัสดีค่ะ กินข้าวที่กองเอ่อภาพยนตร์ค่ะ สองพันเจ็ดร้อย คนพี่จองค่ะ
อันนี้มีหน่อไม้แบบที่เขาเล่นชอบ
เออ
ใช่ครับนี่ครับพี่นัทตักให้
จ้าลูก ตกใจ พี่นัทพามาเซอร์ไพรส์พี่นัท
น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลาร้า
มีน้ำปลาร้า
อันนี้ครับ
เอออันนี้ปลาร้าบอง
ปลาร้า
แจ่วบอง
อ๋อ
อร่อย
แจ่วบองอร่อย กินเป็นเหรอ รู้ใช่ไหมว่าปลาร้าดิบๆอ่ะ
ปลาดิบๆเหรอ
เออ
อืม
จูดี้ทำเอง
ไม่ใช่ดูนี่ไม่รู้เรื่องหรอกน่าจะจุดนี้น่าจะถ่ายละครไม่น่าจะรู้เรื่อง เต็มไปถึงปีเจ็ดศูนย์เออเจ็ดสองมีไปหมดแล้วอ่ะ ใช่ค่ะ ถึง two thousand เอ่อ twenty thirty อ่ะถึงแล้ว
Man around the world
ใช่ อยากดูใช่ไหม
ต้องให้แม่พาไป
วันหนึ่งอ่ะ วันหนึ่งนะ อันนี้อันนี้ top secret ห้ามบอกใครนะ ไม่มีใครรู้
ไอ้ที่นี่ top secret
สี่พันคน สี่พันคนไม่รู้
top secret
วันหนึ่งนะ ถ้าสมมุติว่าคัลแลนให้จูดี้ดีไซน์ว่าจะทำอะไรใช่ปะอันนี้ก็น่าสนใจ แต่ว่าวันหนึ่ง next time
อ่าเลียนใช่ไหม
อ่า
เขาเล่นเก่งเหรอ
ฮะ
เขาเล่นเก่งเหรอนะ
ช่วงนี้เก่ง
อะไรนะ เก่งอย่างนี้แล้วเหรอ <laughs> พี่จองเก่งไหม
ทำไม
พี่จองเก่งที่สุด
ก็จริง
ลิเกก็เก่งลำตัดก็เก่งถูกไหมหมอลำก็ต้องเก่ง โอเคครับ ขอบคุณ สี่พันสองร้อย คนนะครับ เดี๋ยวเอ่อจูดี้พี่จูดี้ต้องเข้า เดี๋ยวต้องเข้าฉากต่อใช่ไหม
ชี
เดี๋ยวพี่ต้องไปเข้าฉากต่อแล้วก็เดี๋ยวส่งอันนี้ครับ
โอ
แบบนี้ เดี๋ยวส่ง
เมื่อเฟสติวัลใหญ่
ใช่
ใช่ครับใช่
คน
พ่อครับหนึ่ง band one one day one night หนึ่งกี่คนครับ how many people
สามร้อยกว่าเขาหมายถึงคนคนเล่นหรือคนดู
ต่อวันครับ
คนเล่นแม่
คนเล่นครับ
คนเล่นสามร้อย
คนเล่น
three hundred staff
สามร้อย performance อะฮะ
ที่แสดง
อ่า
โชว์
ใช่ per show สามร้อย performance per show
ใช่ เป็นสิ่งที่ fantastic แล้วก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
number one in Thailand
ใช่ ใช่
จะสนุก
ใช่ครับ
บอกไปแต่งปลอมใส่ชุดเพชรขึ้นเวที
ได้
เออ
เดี๋ยวหนูพาน้องไป
<laughs> มีโอกาสนะครับพ่อเอ๊ะครับ มีโอกาสครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับพ่อ อืม พี่ครับอารมณ์ให้ ห้าพันคน five thousand people watching
แม่ถ้าแม่ตั้งถ้าแม่บอกก่อนนะหนูว่ามีหลายหมื่น
เหรอ ก็พี่นัทจะไม่บอกหนูเลย
เออใช่แต่ยังไม่ได้ไม่ ได้บอกว่าจะมาเลยเออ
you you secret เออ you secret me so how I can tell the uh, the, the เอฟซีอ่ะ
ลืม เดี๋ยว audience นะ
เขาเล่นไม่ยอมบอกไง
콜렌 보가 완능 짝바이
วันหนึ่งจะไป
완능 짝바이
วันไหน
완니
คัลแลน คัลแลนบอกว่าวันหนึ่งจะไป วันไหนคะ วันไหนก่อน ขอบคุณของขวัญนะคะ ของขวัญทุกคนนะคะ The send a lot of gift to me
โอ้
yeah
ทำอ๋อใช่
and and everyone said happy lunch
อ๋อ
Happy Lunch
when they say live uh, together with the พี่แดน พี่จอง น้องแดน ชื่ออะไรนะ
컬렌 캅
คัลเลนโอเค
เออท่านอร่อยอร่อยด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ครับ
ทุกคนทานอร่อยอร่อยครับ
กินข้าวด้วยกัน
อ่า
และก็วันนี้เป็นวัน Friday ดังนั้นทุกคนงานจะเยอะๆ busy Friday แต่พอเจอหน้าน้องแดน พี่จองคัลเลนทุกคน happy Friday
어.
มีความ
happy Friday แล้วก็วันนี้จะทำงานไม่เหนื่อยเลย
สู้ๆครับ
สู้ๆครับ
สู้
จูดี้โอเคครับ
아, พรุ่งนี้วันเสาร์ครับทุกคน อ่าวันเสาร์เรามี
วัน
ๆโอ้
อ่าลืมลืมลืม
อ่า
มีอะไร
อ่าเราไปหัดใหญ่เออพรุ่งนี้
อีเวนต์แม่
เอาจริงเหรอ
เออ เออ
แล้วเดินทางวันไหนคะ
เลยทำพรุ่งนี้
เดินทางพรุ่งนี้เนาะหาดใหญ่
อืม
แฟนๆชาวหาดใหญ่เจ็ดพันห้าร้อยคน แฟนๆชาวหาดใหญ่นะครับพรุ่งนี้พบกับเอ่อพี่จองกับคัลแลนนะครับ ในงาน เอ เอส เนาะโอเคครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆโอ้ยขอบคุณคำของขวัญนะครับ จูดี้อ่านไม่หมดเลยอ่ะ
จบกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกันพรุ่งนี้กับชาวเอ่อขอนแก่นนะครับ
หาดใหญ่แม่
อ๋อหัดใหญ่
ฮะ
หัดใหญ่
เอ่อชาวหาดใหญ่นะครับขอนแก่นด้วยจูลี่ ทุกคนบอกว่า don't stop live don't stop live I cannot do this thing
อ่า
เอาอีกห้านาทีนะ อีกหกนาที ตอนนี้เอ่อเที่ยงห้าสิบสี่หกนาทีเนาะ
วัน พีเอ็ม
แต่อยู่ไหนอะไร
แปดพันสามร้อยคนอยู่นี่
อ่าอ่า
แปดพัน
แล้วก็สี่แสนใจ แล้วก็ทั้งหมดในโลกตอนนี้ in whole world ไลฟ์นี้มีคนดูลำดับ ยี่สิบสี่ in the world
โอ้
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม แล้ว ยี่สิบสอง แล้ว
โอ
the most popular in the world อันดับ
้
ยี่สิบสอง
โอ้จูดี้เก่งมาก
ไม่ใช่จูดี้ จูดี้มันมีดูมีคนดูยี่สิบคน
อ่าภูมิใจ
ไม่เชื่อ
นี่ เก้าพัน แล้ว เก้าพัน คนแล้ว ห้าแสนใจแล้ว ห้าแสน heart ที่กดให้
อ่า อ่าตาครับทุกคนทุกคนขอบขอบคุณที่มาไลฟ์จูดี้นะครับเอ่อ
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนจะหมื่นแล้วรักนะคะ จูดี้ใช่ไหมคะ ใช่ ต้องเชิญพี่ไปเปลี่ยนชุดแล้ว บอกพี่บอกในกล้องนะ
ขอเชิญพี่จูดี้ไปเปลี่ยนชุด
จูดี้ต้อง change makeup แล้วก็เอ่อ prepare for the shooting.